สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำลาบทอดวิธีทำง่ายๆทำตามแจ็คทำได้แน่นอนพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมหมูบดมาครับวันนี้แจ็คใช้350 กรัม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสด1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้มือนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ พอนวดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วให้เราใส่ข้าวคั่วลงไป1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกป่น1ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนการนวดให้นวดแรงๆหน่อยนะครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่ต้นหอมซอยลงไป1ต้น ผักชีใบเลื่อยซอย1ต้น หอมแดงซอย2ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอย1ใบ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ4ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ให้เบามือหน่อยนะครับอย่านวดแรงมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ให้เราปั้นเป็นก้อนๆครับนี่นะครับก้อนประมาณนี้ก็พอ นี่ครับ วางใส่ถาดไว้ได้เลย นี่นะครับปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปทอดได้เลย ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้พอทอดนะครับจุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วนำลาบลงไปทอดได้เลยนะครับ พอเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็คนได้เลยขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับ ให้เราทอดไปเรื่อยๆจนกว่าลาบจะสุกกรอบ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ยังไม่ได้ที่ครับให้เราทอดต่อไปเรื่อยๆ แจ็คก็ทอดผ่านมา7 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ลาบสุกกรอบแล้วให้เราเพิ่มไฟเป็นไฟแรง10 วินาทีเพื่อไล่น้ำมัน ครบ10 วินาทีก็ตักขึ้นได้เลยครับ ใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ให้เราเบาไฟเป็นไฟอ่อน ช้อนเศษในน้ำมันออกครับ ทีนี้ก็ทอดใบมะกรูดฉีกกับพริกแห้งปริมาณตามชอบได้เลยครับ พอใบมะกรูดกรอบก็ตักขึ้นได้เลย อย่าทอดนานนะครับเดี๋ยวพริกกับใบมะกรูดจะไหม้ แค่นี้พอครับ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาน่าทานมากๆกลิ่นก็หอมครับนี่วิธีทำง่ายๆลองมาชิมกันดูครับ นี่นะครับ สุกถึงเนื้อในนะครับ ชิม รสชาติแซ่บครับอร่อยมากทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำไม่ยากเลยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ